ยับละมาตัวแฟนเนาะ
นี่เราก็ถึงกันแล้วนะคะที่จะมา
กูเปลี่ยนเลยนะ
ถึงกันแล้ว
บดสูงปั๊บสวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
เย้
ลงลง
เอาลงเออ
ไม่ดูว่า
สนามโอ้มีมีแต่ตรงนี้มีแต่ทุ่งเลยนะเอ้ยมีมีแต่นกกระยอมนะ
อ่าดูไม่มาต้องแบบไม่ จอโดนเนี่ยเอ้ยทุ่มตัวก็รับกันคนดู
เดี๋ยวเราไปเอา ขนมกับกาแฟให้คุณพ่อก่อนนะคะ มีมีแต่ทุ่งนานะคะ ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดี ทุกคน หอมกลิ่น หอมกลิ่น เมล็ดข้าวกันไหม เราได้กลิ่นแล้วเราหอมมากเลยค่ะเราชอบธรรมชาติ เรามามัดกันชั่วคราวเฉยๆนะคะ มัดให้เขากินแถวธรรมชาติ
โอ้ยจะสร้างเพื่อกับจังหรอ อ๋อ
ไม่รู้
อ่ะ
ดูหนู
มาคือ
เออเอาเพาะแซงแมว
กันกัน วอลฟุชโว
รับลงก่อนนะคะ
สองกันเจี๊ยบ
<laughs>
บีบีจี
ไป
จี จี ต้อง
เอา
ต้องเลย
เต้นสู้ดูหรอ
ไปดูวุ้นเส้น
กำหรอ
ใส่ไปต้องต้องปั๊บต้อง
ลาสุสิง อ๋อลาสุสิง
ต้อง
ไปลาสุสิง
ก็เข็นหมัด
แต่ตัวลูกที่อาเซ็งไอ้เซ็ง
ต้อง
เอา
ลงไม่ได้แล้วค่ะ ลงไม่ได้แล้ว
เอ้ย
เซ็งกู
กวาดวิกวาดแซงแซงเบื่อ
ทงเดี๋ยวที่ว่าเซ็งอันนี้ก็เป็นเก่งจ้าอันนี้เซ็งก่อนบ่
ก็วิกวาด เตียงแต่ไหนอยู่เลย
ก็เป็นเอ๊ะ
เอ๊ะมาชงแล้วกี่
อะไร
แม่ก็ตาโกมั่ง
ไม่
ก็ตาโกหนึ่งเลย
แต่นี่นี่ ไอ้ดูนี่ลีลาเนาะกล้องกล้องไปข้อบนอ่ะ
เออก็ตาโก นี่
ใส่
กว่า
เลยมา โอ้ยใส่ ไอ้ดูเนาะอันเจาะอันเจาะกล้องอะไรตาหน่อย
เอวสองต้อง ไปเอาเติมต้องแพ้
ยังวัดปลาเลยตะบี้ ฮะ
อีเลย
วัดปลาจะเยี่ยม
ที่จะแปะได้ไปเช็คดูเอง
เออนั่นนะ เร็วเนาะ
เออเออเดี๋ยวพี่เฮ้ยเมื่อกี้ตอนกลางเอง
ตอนกลางน่าจะที่สัตว์นะ
ไอ้ตังไงแล้ว
ตั้งไอ้ไม้ไอ้ไอ้ทึกไอ้เปื้อนด้วย มีงานอ่ะมือกี่ อ๋อปืนนะปืนนะกูคนเดียวเข้าใจก่อน อ๋อ เอสักการปืนกี่กับปืนนี่
หืม
ฮะ โอ้ยกระเท่า
เด็ดหญ้าขึ้นหลังด้วยค่ะ
โคกดี
อลินเด็ดหญ้าขึ้นหลังเป็นด้วย อืม
เขาในซูมองให้เพิ่มมองว่าห่วงในผู้ผู้โดนหรอกมั้ง
อืม
ในหาออดฟ้าฮะ
ไป
อาเตอร์กระเด็นไง
ไอ้ที่อัพอังครับยังไงเลยเหรอ
ฮะ
อะไรจะมาป่วยตัวป่วยเถอะ
กระบี่ไอ้ไม่ใช่ซอยมั้ยฮะ
จะเรื่องอะไรอะไร
หนู
นี่ก่อนก่อนไม่ใช่แม่ไอ้คน
มีคุณจะบนไตหน่อย
เออ ก็ได้โจว่าแล้วมาเซ่นะว่าแล้วคือแล้ว
ก็เออปั๊บกันอุ้มไปได้ปะ หมกูฮะนี่ก็
ก่อนกูแพ็คเสีย เสียโกไปจูเออ
<laughs> ป่วยนะ
ไงจูเออ มันไปจูนะมันไปส่งมันจ้า
ไปวันนี้หายเราบึงนี่จะในตลอด
ส่งใช้ทำไมในในดุนเนี่ย
ไม่ใช่ลุงน้อยลุงสองเอก
เอาคอออกก่อนนะคะเอาคอออกก่อน
เออส่งทำไม
ลุงสองบี
ไปอุ้มไปได้มา
ปล่อยแล้วค่ะ ปล่อยแล้ว <laughs>
นี่มามามา มามา เฮ้ย มาแล้ว
เพราะอะไรเรา
อ๋อ
มาเอ
เรื่อง
อ๋อ
มีสัตว์กันนอนไหม
นี่ลง
ปะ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 
เดี๋ยวลุงไปไว้
เออเป็นมาแล้ว
ไม่แปลงฟันกันเลย
มาสักเตียงอ่ะ
อ้อม โซ่
đúng rồi. Ôi bị
รักข้อเด้อมา
cọp rồi sắt nó gì ờ ờ rồi lo thứ anh cái phút này ờ mai
เป็ดเป็ดไง
biết mà
เออ
em nó cần mất mai mai chứ nữa
อุ้ย
bữa tao cái cái
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะมากินเลยเด้อ
đi ta hàng vậy cái cái này kho này cái này cái này kho phết nè kho này นี่หุ่นอยู่ไว้เดี๋ยวอันไหน
กินทำกินกับ
เอาไว้
กินพวก
นี่คอนี่
มัดมากินแบบนี้นะคะ
กินเถอะ เออ
ให้เขากินแบบธรรมชาติ
ตัดได้ เออเอามากันเอาไปบุกันนะ อันนี้ทำกำลังพวกไหมเขาแข็งแรงกันบ่ เนาะเอาอะไรได้กู อะไรที ฮะ เดี๋ยวไปเพาะอีกจะออกจะไปเพาะ แล้วนู่นกี่ได้ตัว
ว่าจะเป็นไหนกันหรอ
ให้สัตว์โดนี่ช่วยดิ
เอ้ย ที่นี่ที่ไหน
อาวันไม่อ่ะบิดต่อเถอะ ฮะ มาแล้ว อามาอ๋อ
ป๊อป ไปกันมาเออขนม
ไอ้ขนมนี่
ป๊อปอยากกินขนม
มาดิตัว ไป
เยอะไง
โอ้ยแม่ มา
กินขนมค่ะป๊อปกินขนม
มาฮะ มาจ้าสิ
เอ้ยอยากอยากกินด้วยอลินอยากกินด้วยอลินกินเป็นไหม
rồi hả cắt chia hai nên cái khnom thôi
อ่าเต็มมือ
không chịu bơi không chịu bơi không bơi ai không kia không kia rồi mà rồi mà
ชัดชัดเลย
rồi mà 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 rồi rồi mà ừ
ไอการอ่านจ้ะ
มาsao đây nào
ไอกินแค่
ừ
อันนี้อ่านไม่หกแพ้
mà không
พอในหอแพท
ừ
อันน่ะ ไปชื่อติเราลูกอ่ะ
มองไอ้ไทยเล่านะมอง
น้องน้องมึงแพ้
rồi mà
เอาไปตัดแมนนะ
ยก นี่ทำไมตามมีนั่นเลย ไม่ว่าเอาละคือพอจะเกี่ยงเลย ว่ามือซ้ำมาใหม่บ่ เอาใหม่จะดีกว่ามันตัดมือ มันกระจายบ่ร้องก็ยิ่งฮะ
ปลอ ปลอไม่จ่าจริงเนอะ
อืมแต่เดี๋ยวความใหม่
ตามมือกลำ
เนาะ
เตะโปนแล้วปิ้งจ่าตื่นเตะโปนแล้วปิ้งเตะยุคา
<laughs> มุดป่าแล้วอุ้ยอุ้ย
เตะยุคาเลย
มีคนมุดป่า อยู่อยู่ค่ะเราเหยียบมานะ
ยุคาฮะเนอะ
<laughs> มุด มุด มุดต้นโยคาแล้วค่ะทุกคน
Rồi mà cứ bị dồn mà làm chuyện
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
ไปไปโยม
ไปแล้ว
งัดเราจะโตน กูจะไม่หันโตตรงนี้เขาเล่นโดนไป
ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว
เล่นโดนเลย
ไหนเห็นอลินไหม
โอ้ย
อุ้ย ออกมาแล้ว
มันปอไปเจอปอไปจองไง
ยังสั่งเลย
เดือนนะ โตนอย่างเดียวโตนอย่างเดียวงัดก็โตน ดึงดึง กี่ ว่าไม่เดินกัดจะเปียกี่ห้องงั้นปล่อยในรางรถไฟเนาะ โตนนี่ก็
เรายังเตอร์สลับมันไปเพื่อ
หรือปล่อยโตเดี๋ยวนี้อะไรกันเหรอ เฮ้ยซอยขึ้นจ้ะ
ไม่
ยิงกู
เตอร์สลับสลับเสื้อเนี่ย
ตัวแรกคอยนะ
เตอร์เตอร์เราหัวบุญแต่เนี่ย
เออจนรัดนะเออ
ไอ้เวลาพูดเจี้ยเราหัวบุญ
อันนี้เต็งได้จอบุญเยี่ยงกันเลย
แม่แม่มาเตือนพยุงตะกวาง
เต็งด่ามา
เยอะปั๊บเยอะ
เดี๋ยวกันเพี้ย เอามาดีสวยเลยมา
เยอะปั๊บเยอะ
มาดีสวย
สวัสดีก่อนกลับเร็ว
เป็นมา
ลุกมา
ไปบอกเลยเป็นมามามา มาตัวมาเป็นมา ตัวมาสวัสดีสวยสวัสดีสวย
สวัสดี สวัสดีทุกคน
เป็นมวยสวัสดีสวยสวัสดี สวย
สวัสดี สวัสดีสวยกัน ไป สวัสดีค่ะ
เจอ
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
rồi.
กดแชร์ กด subscribe กดเพื่อติดตามแม่ป๊อปน้องอลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย